สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปทำงานนะคะ ก็ ต้องทำอาหารไว้ลูกทำอาหารไว้ให้ลูกๆรับประทานกันนะคะ ก่อนไปทำงานก็เนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวตุ๋นไก่ มีเลือดด้วยเนี่ย มีเลือดมีขาตุ๋นไว้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนั่นแหละ ทีนี้ก็ ทำเส้นแช่ไว้ ก็มาลวก อันนี้คือกลับมากินที่บ้านนะคะนี่ มีพวกผัก กวางตุ้ง ถั่วงอกใส่ลงไป น้ำก็เดือดแล้ว แล้วก็คนๆก่อนจะไปทำงานน่ะทุกเช้าก็ต้องทำไว้ให้ลูกอย่างเงี้ยจ้ะ เดือดแล้วเราก็ที่นี่มาลวก เราต้องลวกเส้นก่อนเนาะ จึ๊บ จะได้ประมาณนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้จ้ะเส้นมัน ใส่ผักลงไปกินเองล้างมือแล้วเด้อ ต้นหอมผักชี ถ้าอยากได้หมูสับก็ใส่ไปไม่เอาจะกินแต่ไก่หมูสับเด็กชอบ เอาหมูสับให้เด็กด้วยอันนี้กระเทียมเจียวด้วย ในโหลใส่มันลงไป มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อย ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็นี่ เดือดเดือดปุ๊บ ใส่เลยจ้า เดือดเดือดปุ๊บหอมหอม ตักใส่เลยจ้าอยากได้เลือดได้ไก่ นี่ไก่ นี่ไก่กินไก่ตุ๋นไหมนะคะเนี่ย ไก่ตุ๋นมะระจีน ใส่หัวไชเท้ารากผักชงผักชี ตุ๋นนานๆมีขาไก่ด้วยนี่ขาไก่ นี่ขาไก่ ไหนเลือดล่ะ นี่เลือดมัน นี่เลือด เลือดไก่ ปาดเลือดไก่ ใส่ไป ในเลือดอีกล่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่อีกเลือดเยอะมีเลือดเยอะ นี่ กินมันปะเนียจ้ะ แล้วก็น้ำ ฟักแฟง หอมนะจ๊ะ หอมจ้ะโอ้ยถ้าใครอยากได้เพิ่มเลย ก็ใส่ไปนะจ๊ะต้นหอมผักชี ไปเราไปกินกัน ปรุงจ้ะปรุงปรุงปรุง ปรุงนะจ๊ะ เนี่ยทำไว้เขาอย่างเงี้ยเขาลวกเป็นก็กินประจำอยู่แล้ว มีเครื่องปรุงของเราค่ะ มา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 ไก่ตุ๋นมะระแซ่บๆโอ้ควัน จากต่างแดนสวีเดนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปชีวิตต่างแดน ให้พี่น้องได้เบิ่งความอดอยาก อยากกินก็ทำเองค่ะ ที่นี่อาหารโปรดประจำบ้านก็คือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้ะ ไม่ก๋วยเตี๋ยวก็ขนมจีนข้าว ผัดผักพวกนี้ แป๊บหนึ่งนะ มาปรุงกันจ้ะ น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะไม่ชอบกินหวาน ใส่นิดเดียว ส่วนพริกนะ ใส่เยอะๆเลยชอบกินเผ็ดเนี่ย ว่าไปอีก พริกไทย ซ่าๆอุ้ยใส่เยอะเลย น้ำปลา ไม่ต้องเค็มมาก พอดีพอดี น้ำส้มจ้ะน้ำส้มโอ้โห ซื้อขวดใหม่มาแทนเลย จะจวกไปเด้อรูใหญ่เลย แค่นี้พอไป มาจ้าพี่น้องปรุงเสร็จแล้วมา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 แซ่บน้ำกัน มะละบ่มีดอกจ้ะซื้อมันมะละต้มไก่มะละซื่อๆบางที่ก็มีก็หาได้ก็ใส่ไปค่ะ หาบ่ได้ก็กินอย่างนี้แหละตุ๋นเด็กน้อยก็บ่กินดอกมะละ มีแต่ดิฉันนี่แหละกินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อคอมเมนต์มาแน่จะได้เห็นคอมเมนต์ จะได้เฮ็ดคลิปจ้ะ กดแชร์ซื่อๆบ่เสียตังค์หรอกจ้ะกดให้แน่เด้อพี่น้อง ทุกคนดูสิคะ มีเลือดด้วยโอ้โหเข้าปากเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาวกินลูกสาวแล้วก็พอมันกลับมาจะได้มาอุ่นกินกันแค่นั้นนะจ๊ะ ทำทุกวัน บางทีเขาก็ทำอาหารฝรั่ง อุ้ยพี่น้องสิน มามาเด้อมาเด้อทุกคนแซ่บๆจ้าสวัสดีค่ะแค่นี้ก่อนจะกินก่อนแล้วนะจ๊ะ